ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งตลาดทางวัดเนาะค่ะพี่น้อง หาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ ติดรถไปกิน ข้อยเห็นต้มบักหอยจูบอยู่ ภาษากลางเอิ้นหอยขมเนาะ ก็แล้วแต่ข้อยนี่แหละ บ้านข้อยเอิ้นบักหอยจูบ ครึกครื้นแฮงพี่น้องวัดนี้ สงสัยเจี๊ยบจะได้กลับมาอีก มักแฮง บรรยากาศเนาะค่ะ ของกินของอยากเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเห็นบักหอยอยู่ปากทางอันแหม มันมีหลายสี มันมีสีดำ อันนี้บักหอยทรายเขาเอิ้น แม่นบ่ อันนี้บักหอยทราย มีเห็ดเผาะนำ บรรยากาศพี่น้อง พาย่างเบิ่ง
หวานป่ากันเลยนะคะ
ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง
บ้าบิ่นไหมคะ ห้ากล่อง บ้าบิ่นไหม ให้ห้ากล่อง 100 นะ จากสามกล่อง 100 วันนี้เลยหลังคนไม่มีขายถูกเลยจ้ะน้อง เอาไหม ห้ากล่อง 100 จ้า
เห็นแล้ว ท่านเอาดอกกระเจียววะ เฮาสิฮอดเฮือนจักโมงมันจะเหี่ยววะ ของกินพี่น้อง บ่อึดบ่อยาก เดี๋ยวซื้อบักหอยค่ะ จักถุง คึดอยาก สิกินอันดำหรืออันขาว เดี๋ยวเบิ่งบักหอยกันพี่น้อง
20 บาทลูกด้วยนะ จะเอาอะไรลูก
หอยถุงเท่าไหร่คะแม่
50 จ้ะ แกะ 100
เอาแบบบ่แกะน่ะนะ เอาสีนี้นำเนาะ เอาสองสีบ่
ป้าเอา จ้า ขาย
ราคาส่ำกันบ่ เท่ากันไหมคะ เอาถั่วต้มด้วยค่ะ ถุงหนึ่ง
50 บาท
โอ้ ถุงเดียวกินไม่หมดค่ะคุณยาย เดี๋ยวถือไปก่อนนะแป๊บนึงค่ะ เอา ข่อยคือให้ลาว 150 เอา 30 บาทมาคืน
เอา อ๋อ ถุงเดียว แหม อันโน้นถุงละ 50 ใช่ไหม อันนี้ถั่ว 20 บาท
ยาย เดี๋ยวหนูมาใหม่ หนูถูกหวย
ซื้ออะไรไปล่ะลูก
17 71
พี่คะ หนูชวนทำบุญให้กับเด็กกำพร้าหน่อยค่ะ
ไปค่ะ กลับบ้านกัน ป๊าด ปลาพี่น้อง ปลาเนี่ย ปลาแห้ง มีเรื่องเสื้อผ้า มีเรื่องของกิน ไปแวะกาแฟแก้ว ทันทีย่างเร็วๆ เนี่ย ข่อยอยากกาแฟนกแก้ว เจ้ารู้จักกาแฟนกแก้วบ่ ฮะ กะอเมซอนนั่นแหละ กาแฟนกแก้ว โอ้ย ก็ยังว่ากาแฟนกแก้ว ร่ำรวยเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง กลับบ้านกลับซองกัน ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่เบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้อง รวยๆ นี่ล่ะแนวกินข่อยทั้งรถ ต้มหอย ต้มถั่ว ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ